สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมารู้จักคำสั่งที่เรียกว่า Slicer ค่ะ โดย Slicer นะคะ ก็คือตัวกรองข้อมูลที่สามารถสร้างได้ง่าย แล้วก็สามารถกรองข้อมูลได้อย่างรวดเร็วค่ะ เช่นนะคะ เราอยากจะทราบว่า Alex เนี่ยเขามี item อะไรบ้าง แล้วก็คลิกไปที่ Alex ค่ะ ก็จะเห็นเลยนะคะว่า Alex เนี่ยมี item อะไรบ้าง แบบนี้ค่ะ โดยข้อมูลที่เอามานะคะ จะต้องเป็นข้อมูลคล้ายๆกับ Database ค่ะ โดยเราเอาข้อมูลมาจากเว็บไซต์เว็บนี้ค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็เอามาจากตรงนี้ค่ะ Transactional Data นะคะ โอเคค่ะ เรากลับมาที่ Slicer นะคะ อย่างแรกค่ะ การทำ Slicer เนี่ย เราจะต้องสร้าง Table ให้กับข้อมูลก่อนค่ะ โดยเราจะกดที่ Control A นะคะ แล้วก็กดที่ Control T ค่ะ ตรงนี้เป็น area ของ Table นะคะ เรามีคลิปที่สอน Table โดยเฉพาะอยู่ค่ะ อยู่ที่ตัว i ด้านบนเลยนะคะ โอเคค่ะ กดโอเค ข้อมูลก็จะอยู่ใน Table แล้วค่ะ ทีนี้การจะ insert slicer นะคะทำได้ง่ายมากค่ะ เราแค่กด insert slicer ตรงนี้ได้เลย หรือนะคะ หรือจะไปที่ insert และคลิก slicer ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้จะเป็น choice ให้เราดูว่าเราต้องการกรองข้อมูลหัวข้อไหนบ้างนะคะ อันนี้ขอเลือก region rep แล้วก็ item ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราได้ slicer แล้วนะคะ สามารถคลิกเลือกได้ปกติเลย Slicer นะคะ มีการทำงานแบบนี้ค่ะ ถ้าต้องการกรองข้อมูลของใคร ก็คลิกไปที่ข้อมูลของคนคนนั้นค่ะ อย่างเช่นถ้าเราต้องการทราบนะคะว่า Alex ได้ซื้อดินสอในราคาเท่าไหร่บ้าง เราก็คลิกไปที่ Alex ค่ะ แล้วก็คลิกไปที่ดินสอ ก็จะพบข้อมูลของ Alex กับดินสอแล้วก็ราคาที่เขาซื้อค่ะ ทีนี้ถ้าเราไม่ต้องการทราบแค่ดินสออย่างเดียวใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าเราต้องการทราบอย่างอื่นด้วย เราก็คลิกที่ Control ค่ะ แล้วก็คลิกฟังก์ชันเพิ่มเติม หรือสามารถคลิกที่ตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็เลือกได้ทีละหลายๆอัน แบบนี้ค่ะ หรือถ้าเราต้องการยกเลิกนะคะ ต้องการให้ข้อมูลกลับมาเห็นทั้งหมดเหมือนเดิม ก็คลิกที่ตรงนี้ได้ค่ะ Clear Filter นะคะ ข้อมูลก็จะกลับมาค่ะ การตกแต่ง Slicer นะคะ เราก็ให้คลิกไปที่ Slicer ค่ะ ฟังก์ชัน Option นะคะ ตรงนี้ก็คือคอลัมน์ของ Choice ข้างใน ก็จะแบ่งได้แบบนี้ค่ะ เพิ่มได้ตลอดเลยนะคะ โอเค ตรงนี้ก็คือ height กับ width ค่ะ height ก็คือส่วนสูงของ choice ข้างในค่ะ เช่น แบบนี้ width ก็คือความกว้างของ choice ข้างในเช่นกันค่ะ นี่ ส่วน height กับ width ตรงนี้นะคะ ก็คือความกว้างแล้วก็ความสูงของกรอบข้างบนค่ะ แต่ว่าเราสามารถคลิกขยายย่อหรือว่าจัดวางได้จากลูกศรตามกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ได้เลยค่ะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะสำหรับการตกแต่ง Slicer นะคะ เราก็คลิกไปที่ Slicer ที่ต้องการตกแต่งแล้วก็เลือกรูปแบบที่เราต้องการได้จากตรงนี้เลยค่ะ เลือกอันนี้ หรือถ้าเราไม่ชอบรูปแบบที่เขาให้มานะคะ เราก็สามารถคลิก New Slicer Style ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือการตกแต่ง Slicer ทั้งหมดทีเดียว รูปแบบจะเป็นแบบเดียวกันทั้งหมด หรือคลิกที่ Header เพื่อตกแต่งแค่ส่วนหัวค่ะ ตรงนี้ก็คือการ fill สีใน Header นะคะ ก็คือเราต้องการให้ Header เนี่ยเป็นสีไหนก็ให้เลือกสีนั้น เช่นอันนี้ขอเลือกเป็นสีเขียวค่ะ ตรงนี้คือ border นะคะ ก็คือกรอบของหัวข้อ อันนี้ขอคลิกเป็น outline แล้วก็ฟอนต์ค่ะ เป็นฟอนต์สำหรับ header นะคะ อยากให้ฟอนต์ไหนก็คลิกเลือกฟอนต์นั้นเลยค่ะ อันนี้ก็คือ font style นะคะ อันนี้ขอเลือกเป็นตัวหนาค่ะ แล้วก็ขนาดใหญ่หน่อย จากนั้นก็กดโอเคค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของ Slicer นะคะ ตรงนี้ก็คือ select item with data ก็คือ choice ที่ถูกเลือกเนี่ย จะเป็นสีอะไรค่ะ อันนี้ต้องการตกแต่งแค่ตรง border นะคะ ไม่อยากให้มีขอบ หรือตรง fill อยากให้เป็นสีเหลือง ก็กดสีเหลืองแล้วกดโอเคค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือไอเทมที่ไม่ถูกเลือกเนี่ยจะเป็นสีอะไรค่ะ อันนี้เราก็สามารถเทสีลงไปได้เหมือนปกติเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ตกแต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ Slicer ที่เราสร้างเมื่อกี้นะคะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ เราคลิกไปเลย นี่ก็จะได้แล้วค่ะ จะเห็นนะคะว่าเป็นไปตามแบบที่เราตกแต่งไว้ Slicer นะคะ สามารถ bring forward send backward ได้เหมือนกับภาพปกติเลยค่ะ เช่นแบบนี้ อันนี้ก็คือนำมันมาอยู่ข้างหน้าสุดค่ะ หรือนำมันกลับไปอยู่ข้างหลังก็ได้ เราสามารถเปลี่ยนหัวชื่อของ choice ได้นะคะ ถ้าเราไม่ชอบคำว่า region เราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ค่ะ เช่นอยากให้เป็นคำว่า area นะคะ ก็พิมพ์คำว่า area ไปได้ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็กด enter หัวตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น area ให้ค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Slicer for Database ขอบคุณค่ะ